ไม่ผ่านสิทธิ์รับเงินเฟสสองหากมั่นใจ สามารถอุทธรณ์สิทธิ์ใหม่ได้นะครับ ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับหลังจากนำเสนอคลิปการตรวจสอบสิทธิ์รับเงินหมื่นในเฟสที่สองไปแล้วก็มีท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับทักเข้ามาว่าตรวจสอบแล้วไม่ผ่านสิทธิ์ จะไม่ได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่จะถึงนี้ก็เลยจะแนะนำวิธีการอุทธรณ์สิทธิ์หากเรามั่นใจว่าเงื่อนไขที่ทางแอป ทางระบบแอปทางรัฐนะครับแจ้งมานั้นมันไม่จริงมันไม่ใช่เลย เราจะทำยังไงดี จากการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับเงินหมื่นในเฟสที่สอง อ่าผ่านทางแอปทางรัฐเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่า มีผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์เยอะมากๆผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันครับ แต่เราก็ยอมรับได้ว่าเราไม่เข้าเกณฑ์จริงๆที่แจ้งสาเหตุที่ไม่ผ่านสิทธิ์ก็คืออายุยังไม่ถึง หกสิบ ปีบริบูรณ์ มันก็เป็นเรื่องจริงครับและหลายๆท่านก็เป็นเพราะสาเหตุเดียวกันกับผมนี่แหละครับ แต่ก็น่าเสียดายคนมีสิทธิ์แต่ถูกตัดชื่อออกราวๆ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนเลยทีเดียว ซึ่งท่านเหล่านั้นเป็นผู้สูงวัยแต่เสียชีวิตในระหว่างการรอประกาศรายชื่อเพื่อรับเงิน อันนั้นก็เป็นเรื่องสุดวิสัยนะครับแต่สำหรับคนที่เข้าเกณฑ์ที่หนึ่ง คืออายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์แท้ๆแต่ไม่ผ่านสิทธิ์ จะเป็นเพราะสาเหตุใดกันบ้าง และจะแก้ไข หรืออุทธรณ์สิทธิ์ยังไงอุทธรณ์สิทธิ์กับใคร เดี๋ยวเรามาดู จากคลิปนี้กันครับ ประการแรกเลย ผู้สูงวัยดังกล่าว อาจจะเป็นผู้ที่ไม่ได้ลงทะเบียนเอาไว้กับแอปทางรัฐก่อนหน้านี้อันนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ในเฟสนี้นะครับต้องรอเฟสที่สามนู่น ประการที่สอง ท่านอาจจะเป็นผู้ที่ได้รับเงินหมื่นในเฟสที่หนึ่งไปแล้วอันนี้ก็หมดสิทธิ์เช่นกันครับ ประการที่สาม หากท่านไม่ผ่านสิทธิ์เพราะระบบแจ้งว่า ท่านเป็นผู้ที่มีรายได้เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน หากไม่จริงข้อมูลผิดพลาดท่านสามารถที่จะอุทธรณ์สิทธิ์ได้นะครับ ประการที่สี่ หากระบบแจ้งว่าท่านเป็นผู้ที่มีเงินฝากทุกบัญชีเนี่ยรวมกันเกิน ห้าแสน บาทหากข้อมูลไม่ตรง เราไม่ได้มีเงินฝากมากมายขนาดนั้น อันนี้ก็สามารถอุทธรณ์ได้เช่นกันและมีโอกาสที่จะได้รับสิทธิ์คืนมาด้วยนะครับ ประการที่ห้า มีบางท่านแจ้งเข้ามาว่า ข้อมูลบัตรประชาชนไม่ครบ อันนี้ก็ไม่น่าเกี่ยวกันนะครับ เพราะการยืนยันใช้เลขประชาชน หากท่านลงทะเบียนถึงขั้นที่สามแล้วยังไงยังไงก็เข้าเกณฑ์ และการที่จะรับเงินได้จะต้องผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนเท่านั้นนะครับ และก็ผูกให้เรียบร้อยด้วย หากผูกกับเบอร์โทรศัพท์จะไม่สามารถที่จะรับเงินได้นะครับ ให้รีบแก้ไขด่วน ทีนี้หากเงื่อนไขต่างๆที่ผมได้แจ้งไปแล้วนั่นนะ และเป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านไม่ผ่านเกณฑ์ที่จะรับเงินหมื่นในเฟสที่สองนี้ ให้ทำการอุทธรณ์แบบนี้นะครับ ให้ท่านที่ต้องการจะอุทธรณ์นะครับ โทรไปที่เบอร์ หนึ่ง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  ก็คือหนึ่งสี่ตัวนั่นแหละครับ โทรฟรีครับ เป็นเบอร์ของศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชน และเมื่อโทรติดแล้ว ระบบจะให้เรากดเลขที่ที่เป็นเลขภายในให้เราเลือกกดเลขศูนย์นะครับ กดที่เลขศูนย์นะครับ ย้ำนะครับ จะเป็นการติดต่อกับเจ้าหน้าที่โดยตรง เมื่อมีเจ้าหน้าที่รับสายแล้ว เราก็แจ้งชื่อแจ้งเลขประชาชนของเราเข้าไป และก็สอบถามสาเหตุที่ทำให้เราไม่ผ่านสิทธิ์รับเงินหมื่นในเฟสที่สองนี้ แล้วก็ชี้แจงให้เจ้าหน้าที่ฟังและขออุทธรณ์ หากอุทธรณ์ผ่าน ท่านก็จะได้รับสิทธิ์คืนมา และรอรับเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่จะถึงนี้ต่อไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นความห่วงใยและก็นำช่องทางในการอุทธรณ์สิทธิ์มาฝากกัน หากสาเหตุที่แจ้งที่ระบบแจ้งมาเนี่ยไม่เป็นความจริง ข้อมูลไม่ตรง เราก็ควรที่จะอุทธรณ์สิทธิ์ของเราดูนะครับ ส่วนท่านใดที่ไม่เข้าเกณฑ์และเงื่อนไขที่จะได้รับเงินในเฟสที่สองนี้ รวมถึงคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่ไม่ได้ลงทะเบียน ก็ให้รอในเฟสที่สามที่จะแจกในช่วงไตรมาสสองหรือประมาณเดือนมีนาคม หรืออาจจะเร็วกว่านั้นนะครับ เพราะเห็นทางรัฐมนตรีช่วยคลังแจ้งว่า หากเราแจกเงินนะครับในเฟสที่สองเรียบร้อยดี ก็อาจจะมีการลงทะเบียนเฟสสามให้สำหรับผู้ที่ตกหล่น และผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน หลังจากนั้นอีกประมาณสักหนึ่งเดือน ก็รอรับฟังข่าวดีกันอีกทีนะครับสำหรับคนที่พลาดโอกาสรับเงินในเฟสสอง สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ หากมีความคืบหน้าใหม่ๆ จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน สวัสดีครับ